อืมไอ้นินจาเอ็งทำประสาทข้าเละเทะหมดเลยเนี่ย โอ้ยไอ้ในพลแต่รับรองว่าด่านต่อไปนะเขาไม่ปล่อยให้พวกเจ้าเนี่ยนะหลุดไปได้เจ้าต้องตายนะนะ ว่า
ปีศาจได้ฆ่าชีวิตผู้กล้าจนเหลือรอดเพียง สามสิบเอ็ด คนผู้กล้าจะสามารถบุกปราสาททาเคชิและพิชิตเงินรางวัล สองล้านบาทมาได้หรือไม่ติดตามได้ในโหดมันฮาประเทศไทย Presented by โออิชิกรีนทีช่วงหน้าครับ โออิชิกรีนที สแน็คแจ็ครสหมึกทรงเครื่องและรสหมึกสาหร่าย
ท่านโชกุน
มาอีกแล้วเหรอ
เออท่านโชกุน
อ่า พอพอพอเลยหยุดเลยเดี๋ยวนี้เลยนะลมก็แล้วน้ำก็แล้วดินก็แล้วนะแล้วที่เหลือนี่ก็คือไฟถ้าแกทำพลาดขึ้นมาเนี่ยปราสาทข้าไม่ไหม้วอดวายเหรอ
ไม่ได้ ข้าเป็นถึงนินจามาจากสำนักอิงะถ้าข้าได้ลองคาถาอะไรไปแล้วเนี่ยข้าต้องทำให้ครบข้าไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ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 ไปไหน
ไปทำไฟ
ว้าวเราจุดไฟก็ต้องไหม้กันทั้งเมืองแหละ
อ้าว
ยังไงเนี่ย
ณหุบเขาชนกุกรุซึ่งเป็นที่ตั้งของ ด่านกระสุนลูกบอลไลเฟิล และแล้วท่านโชกุนทาเคชิก็ได้เลือกด่านนี้เพราะผู้กล้าจะต้องใช้ทั้งทักษะการทรงตัวและการหลบหลีกซึ่งยากต่อการผ่านเข้ารอบ
ไฟ ไฟไปไหนวะ ทำไมไฟไม่มา
เฮ้ย อะไรนะไฟอะไรไฟอะไรตะกี้พูดอะ
ไฟ ฟูหรือเปล่า
เพลงเหรอเฮ้ยเพลงนี้ข้าชอบ
พี่โฟงหินไฟ
เออพี่โฟง
โอ้ฟาด
ฟองฟูฟ้า
ฟัดฟ้า
ไฟฟีเฟอร์
กันเลย
มาครับผมแนะนำตัวครับ
ชื่ออนันต์ผลคิดครับ
ด่านนี้เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็ ต้องลองวัดใจครับ
อะไรนะครับ
ต้องลองวัดใจดูก่อนครับ
ดีมากผมชอบคำนี้พร้อมนะครับ
ครับ
ลุย เอาละครับ ไปแล้วครับผู้กล้าของเราอีกท่านหนึ่ง มาอย่างนั้นไปความเร็วครับความเร็ว
แต่ข้าว่าเขาไม่ธรรมดา
โอ้โหเฮ้ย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 
ไวมากท่าน
เฮ้ย โอ้โห
ไวจริงๆ
ดู
วิ่งตะแคง
ดูมีปัดด้วยโอ้ย โอ้โห
ลุงมีความคิดเห็นไงกับด่านนี้ของท่านโชกุนทาเคชิ
ก็ โหดดีครับ
โหดดี
ครับ
ซึมไปเลยลุงซึมไปเลย
เชิญผู้กล้า
วันนี้เห็นได้ข่าวว่าจะเอาเงินทำสีผมเหรอท่าน
ใช่
หนึ่งล้านบาทเอาทำสีผมทำทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่า
อ่า อ่าโอ้ มีว่าแย่จังอยู่ข้างบนด้วย
หน้าตามีหันมาค้อนอาหารทาเคชิด้วย
อ่าคิดซะว่าอุ้มลูกอยู่
แน่นๆจับแน่นๆกอดแน่นๆกอดแน่นๆจับบอลนิ่มมากไม่ไม่โอบเลยอะโอบแน่นๆจับแน่นๆ
จะได้ไม่ปล่อยอุ้มลูกอยู่ อ่า แน
โอ่
โอ้โห้
ยดีนะโดนส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย
มันไม่ใช่มันเป็นสนับเข่า
อ๋อสนับเข่า
ไปครับไป
โอ้ยท่านไปยังยัง
ไม่ไป
ยังยังบอลบอลไปไป
ไปไหม ไป เชิญผู้กล้า
พูดตรงๆนะท่าน ตัวผอมบางเดินเหมือนไม่มีไม่มีคนอยู่บนนั้นน่ะ ตัวเบาหวิวดู เออ ดูดิ
ดู
ไปเรื่อยๆอ่ะ
เอาละสิ
เออดู
เฮ้ย
ไปไวเลยอ่ะ
เฮ้ยดู
ไปแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ไม่น่าเชื่อ
ผู้หญิงตัวเล็กๆไม่มี
อยากได้เงินล้าน
ไม่มีอีโหน่อีเหน่ไปอ้าวไปอย่างนั้น
โอ้ยังได้อยู่
ยังไม่ลวกบอลอย่าลวกเออ
ยังได้อยู่เท่ไม่เท่เร็วด้วย
บอลก็ไม่ตก คนบ้าอะไรเนี่ย ใครจะเชื่อ
ต่อเลย
ใครจะเชื่อไปซะอย่างนั้น
โอ้
ไปซะอย่างนั้น
ไป
ไร้เหตุผล
สุดยอด
ไร้เหตุ โอ้โห ตัวเบาเกิน
ไม่น่าเชื่อ เชิญครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ท้องทุ่งครับ
ได้ข่าวว่าคุณเป็นถึงอดีตทหาร
ใช่ฮะไม่มีอะไรที่ทหารอย่างผมทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมลุย เรามาดูคุณแบงค์
แขนแน่นมากการทรงตัว ไป
ดูนี่ดู
อุ้ยใช้วิธีการกาด
นี่ดูท่าเขา
ผมมั่นใจในแขนของเขานะท่านว่าแขนเขาเนี่ยแข็งแรง
ใช่ นี่เห็นไหมล่ะว่ามันได้ผล
ไม่เป็นไรโอ้ยท่านเอ้ย
ดู โอ้โหข้าชอบศอกของเขาจริงๆ
มั่นคงมากมั่นคงมากโอ้ยโดนหัวท่าน แต่มั่นคงโดนเข้าไปอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยัง ยังอยู่
นี่
สวยงามมาก
โอ้โห นี่
เยี่ยมนี
นี่่ นี่โอ้ข้าชอบมาก
นิดเดียว
โอ้โหนี่ ไม่มี
โอ๊ยโอ๊ยไม่เจ็บไม่เจ็บ ติดหมวกกันน็อก
ไปแล้ว แบกไม่
โอ๊ยไม่เอา
นี่มา
ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
มา มา ไปแล้วไป โอ้โหในที่สุดก็ถึง
ได้ข่าวว่าเป็นทหาร
ครับผม
โอ้โหแล้วมีสโลแกนด้วยนี่
มีฮะ
สโลแกนว่า
ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน
เออ เน่ไม่รู้จะไปเถียงอะไรเขาแล้วอ่ะ
ครับเถียงไม่ได้ฮะ
เออเออ
มาสู้ครับ
เออโอเคนะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
เชียโอลีครับ
เฮ้ยชื่อประหลาดมาก แสดงว่าเป็นคนมีของ
ก็ลองลองดูครับ
ก็ต้องลองดู อุ้ยเจ็บไหม ครับเขามีของจริงๆทุกท่าน มาไม่รู้เหมือนกันว่าของของเขาเนี่ยจะใช้กับด่านนี้ได้หรือเปล่า
โอ้โหดูรับบอลนุ่มมาก
อ่า ไป
โอ้
สู้เขา
ให้ไวให้ไวโอ้ยไม่โดนไม่โดน
ดูดูฐานเขา
เฮ้ย เหมือนจะมีของครับท่าน
ใช่
แคล้วคลาดไง
อ่า
ไม่มีโดนอ้าว อ้าวท่าน ท่าน ไม่มีใครโดนเขาเลย
ชื่อวิทย์ครับ
คุณวิทย์นะครับผมปัจจุบันทำอะไรครับผม
ครับ เอ่อเอ่อสเก็ตบอร์ดครับทีมชาติ
โอ้โหแสดงว่าต้องเป็นคนที่มีการทรงตัวดีมากอ่ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
ลุยคุณวิทย์
นักสเก็ตบอร์ดทีมชาติ
อ่าเขาต้องเล่นแรมได้อะไรได้นี่ดูดู
ดูสิ เดินนิ่มๆเลย
อ่า
นี่
นี่เขาเขาสื่อสารกันแต่
เฮ้ยทาเคชิมัน
เขาสื่อเขาสื่อสารกับทหารทาเคชิเหมือนชวนเรียกเล่นตะกร้อไงก็ไม่รู้
ทาเคชิมันส่งลูกบอลขาด น้ำหนักไม่
แต่ดูแต่ดูแต่ดู โอ้โหเขาสามารถรักษาเอาไว้ได้
ยังได้อยู่
ถ้าเป็นข้านะ
ไปอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยังยัง
โอ้โหนี่ดู ข้าว่าเขาเริ่มเป็น เขาเรียกอะไรนะ
สไปเดอร์แมน
เนื้อทองแผ่นเดียวกันกับเจ้า ไม้นี่แล้วล่ะ
ข้าว่าเขาเป็นสไปเดอร์แมนแล้วล่ะ
นั่นแหละสิ ไป
นิ่มเลยนิ่มเลย
ไปแล้วโอ้โห
เลยเลย นิ่มเลย
ดูดู
ผิวเลย
ดู
ผิวเลย
ถึงแล้ว สุดยอด ยังไง เชิญครับผู้กล้าครับ ชื่ออะไรครับ
ผมชัยวัฒน์ นวลคำเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์อยู่ครับ
เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์
ครับ
ความหวังสำหรับการพิชิตด่านทาเกชิ
เก็บตังค์ไปลดความอ้วนครับเข้าคอร์สลดความอ้วนครับ
เพื่อ
เพื่อให้หล่อกว่าเดิมครับ
พร้อมไหม
พร้อม
ลุย
ครูสอนคอมพิวเตอร์เหรอท่าน
เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์มีนักเรียนสามร้อยคน
โอ้โห โอ้ย ข้าว่าผอมแน่ดัดเนี่ย
นั่นน่ะสิ แต่ดูแล้วเนี่ยนะ
ไปแล้วท่าน
ไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าอย่ามองข้างล่าง มองไปข้างหน้า
แต่หุ่นดีมาก
สู้เขา ไปนึกถึงไว้
โอ้ยโอ้แก้วมาแก้ว โอ้ โอ้ยังยัง
น่าดู
แก้วจากภูผาโอ้
โอ้โหรับเต็มเต็ม ยาโอ้โห โอ้โหลุ้นจริงๆกับคนนี้ โอ้เป็นไงบ้างพาราโกะ
ไปแล้วท่าน โอ้ท่านอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาสิเดี๋ยวแน่นเดี๋ยวแน่นดีดีมาก
อ่า
มากจับบอลแม่นๆจับบอลแม่นๆครูสอนคอม
แล้วแล้วหวังว่าพอผอมคงไม่ได้จะไปจีบวุ้นเซนโกะ
นั่นไง
รอดแล้ว
ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาด
รอดแล้ว
ด้วยประการทั้งปวง
โอ้ โอ้โห ผู้กล้าของข้า
ก็อ้วนผมก็ทำได้โอ้โห
นี่ ไอ้ระวังนะลูก
เย้ถึงว่าจะแข็งแรงครับ อะไรเมื่อกี้ยังบอกอยากผอมอยู่เลย
เอาไม่ผอมนะครับเพราะอ้วนเหมือนเดิมครับเพราะเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกครับคุณชนะ
เป็นอะไรเป็นน้ำถ่วงอะไรนะ
เป็นแรงโน้มถ่วงของโลก
แม่มันซุปถ่วงผมโลก
ครับครับ
อ๋อคือว่าเมื่อกี้นี่ผ่านด่านนี้ไม่ได้เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลก
อ่าของอ้วนครับ
เพราะว่าเพราะอ้วน
ใช่ครับ
โชคดี
ขอบคุณครับ
บายครับ โอ้โห
เฮ้ย
ฟันกระโมงโฉงเฉง
ไฟ
ใช่ยังไฟยังเอ๊ะ
ไฟมายัง เฮ้ย ยังเลยท่าน ก็ดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องพะวงเรื่องไฟ
อีตาบ้าเฮ้ย
เขาว่าไง
คือว่าตอนเนี้ยไฟไหม้ปราสาทที่ท่านแม่ท่านอยู่วอดทั้งหลังเลย
เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
โล่งใจไปข้านึกว่าปราสาทของข้าเนี่ยจะถูกไฟไหม้หมดซะแล้ว <laughs> นี่ไหม้ปราสาทที่แม่ข้าอยู่ แม่ข้าปราสาทไฟไหม้โอ้โห
เฮ้ย
เซเซโอ้ยเป็นลมเป็นลมโอ้โห โอ้โห ข้าเป็นลม
โชกุนเป็นลม ช่วยโชกุนด้วยผายปอดผายปอด
ข้าเอง วิชาควบคุมลมของข้าเนี่ยคงช่วยชินโชกุนได้เยอะเลยเนาะ
เชิญ
ข้าว่าข้าหายแล้วละกันอ้าวแม่คุณเลย แค่ขยับเท่านั้นยิ่งกับพิมเสนอีก
นี่ไม่ลางร้ายกาจอะไรเชียว
โอ้โห
ติดปลายจมูกมาเลยนะ
โอ้โห ถึงกับเซถึงกับเซ
องค์หญิงนี่นั่งพับเพียบนานใช่ไหม
ในด่านนี้มีผู้กล้าผ่านเข้ารอบมาได้เพียง สิบเก้า คน พวกเขาจะพิชิตเงินรางวัล สองล้านบาทได้หรือไม่ในโหดมันฮาประเทศไทย Presented by โออิชิกรีนทีช่วงหน้าครับ โออิชิกรีนที ยางรถยนต์ดันลอป น้ำดื่มตราช้าง ผู้กล้าก็ได้ฝ่าฟันความยากลำบากกว่าจะผ่านพ้นแต่ละด่านรบจะต้องเสียกำลังพลและเรี่ยวแรงไปอย่างมากมายจนมาถึงด่านนี้
มาถึงหลุมกินคนแล้ว คราวนี้พวกเจ้าเตรียมอะไรไว้ต้อนรับพวกมันกันบ้าง
เรายังมีนักโทษสุดโหด มาช่วยในด่านนี้อีกท่านโชกุน
โอ้โห
ยังไม่พอ เรายังมีจอมพลังจากด่านซูโม่พิฆาตมากันครบ
ใช่แล้ว ข้าได้ส่งสมุนไปตีสนิทกับพวกมันให้มันตายใจหลงกลลงหลุมผิดในด่าน
ณ ป่ามรณะฮิมาระบุปราการด่านสุดท้ายของโชกุนทาเคชิเป็นที่ตั้งของด่านหลุมกินคน